คลิปขายของก็ต้องกดไลค์กดไลค์ทุกคลิปเลยนะคะ อย่าลืมนะ อย่ากด dislike นะเสียกำลังใจ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ อย่างที่บอกจะเอาของมาขายเทกระจาด VLOG SALE <laughs> ไม่ได้ทำมานานแล้วเนาะเหมือนทำครั้งล่าสุดน่าจะแบบเดือนกันยาป้า รอบนี้ก็เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ถ้าเกิดใครได้ดูคลิปของ F ต่างๆ นานานะคะ ก็จะมี unboxing มากมายหลายหลากนะ <laughs> ก็เลยมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ เราใช้เงินเกินแผนมากไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะทุกคนก็เลยต้องขนของบางอย่างออกมาขายนะ ซึ่งเอาจริงๆก่อนหน้านี้เอฟขายไปหลาย item มากทุกคนแล้ว ในแต่ละ item ที่เอฟขายไปเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเป็น item ที่แบบเอฟเอากำไรอะเอฟจะเอากำไรเอฟไม่อยากขายถูกอะไรเงี้ยเอฟก็จะไปขายร้านอื่นๆนะคะ ไม่ได้แบบอยากมาขายทำกำไรกับคนดูอะไรเงี้ย รู้สึกแบบเกรงใจไง วันนี้ item จะเอามาปล่อยก็คือเป็น item ที่แบบเล็กๆน้อยๆไม่ได้แบบไม่มีกำไรอะพูดง่ายๆ <laughs> ขาดทุน นะ เอามาปล่อยราคาน่ารักที่แบบปล่อยไปเถอะไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีหลายๆ item มาแชร์กัน แล้วก็ตอนท้ายคลิปก็จะมีของที่มีรุ่นพี่เอฟท่านหนึ่งฝากมาขายด้วยนะเดี๋ยวรอดูกันนะคะ เริ่มที่ item แรกก่อนแบบน่ารักน่ารัก ก็คือน้องคนนี้ นี่เป็นน้อง hermes Twilly นะ ก็ถ้าเกิดใครเคยดูคลิปที่ F unbox น้อง แล้วก็ใช้น้องกับ ตัวพิโคตินนะคะ ก็จะเป็นอันนั้นแหละทุกคนนะคะ ก็น้องจะมาพร้อมกล่อง hermes แบบนี้นะ ตอนแรกแบบลังเลมากเลยไม่อยากให้กล่อง <laughs> อยากเก็บกล่องไว้กล่องมันน่ารักแต่ให้ไปเถอะนะ ก็ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ น้องจะมาพร้อมผ้า Twilly นะ แล้วก็แน่นอนขาย Twilly ก็ต้องมาพร้อมผ้า Twilly แล้วก็ยังมีการ์ดตัวนี้ของ hermes อยู่ด้วยนะคะนี่ นะน่าจะเห็นไม่ชัดเป็นแบบพวกการ์ดบาร์โค้ดแล้วก็ด้านหลังมีตรา hermes แบบนี้นะคะ ยังอยู่นะ ตัว Twilly เนี่ยก็คือสภาพดีอาจจะมียับนิดหน่อยมันตามปกติการใช้งานนะคะ ก็เป็น Twilly ตัวที่ขนาดมาตรฐานนะทุกคนน่าจะยาวประมาณเมตรหนึ่งอะเอฟไม่แน่ใจแล้วก็ตัวผ้า tag เนี่ยป้าย tag เนี่ยยังอยู่นะคะ ก็เป็นลายประมาณนี้ เป็นลายเหมือน circus ที่เอฟเคยรีวิวให้ดูเนาะมีน้องเสือมีปราสาทนะ มีแบบ รถม้าเพนกวินโน่นนี่นั่นเป็นลายแบบแนว circus สดใสนะคะ แล้วก็มาในโทนแบบโทนสีฟ้าสีชมพูนะ ถ้าเกิดใครชอบโทนหวานพาสเทลหน่อย ตัวนี้ก็เหมาะนะคะ เอาไปผูกหูกระเป๋านู่นนี่นั่น ผูกหูกระเป๋ากับกระเป๋าสีขาว สีแบบครีมครีมนาท่าอะไรเงี้ยเหมาะนะคะสำหรับตัวนี้นะ เส้นแรกตัวนี้ไม่ได้มีตำหนิอะไรใด ๆ เลยค่ะทุกคนนอกจากการยับ ซึ่งมันเป็นตามปกติของมันใครแบบซีเรียสเรื่องรอยยับเนี่ยเอาไปรีดได้นะคะ ทุกคนก็เหมือนปกติอ่ะมันคือผ้าไหมอ่ะถ้าเกิดปล่อยทิ้งไว้เฉยๆเดี๋ยวมันก็จะหายยับไปเองนะคะ ประมาณนี้น้องจะมาพร้อมกับตัวกล่องนะคะ แล้วก็มีการ์ดด้านในที่เอฟใส่ไว้ให้นะคะ Twilly เส้นนี้เอฟปล่อยที่ 2,900 บาทนะคะ ทุกคนก็ 2,900 บาทส่งฟรี เดี๋ยวส่งฟรี EMS ไม่ก็เคอรี่ให้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกนะว่าวันนั้น F สะดวกเป็นเคอรี่หรือ EMS นะคะ ก็อาจจะลดได้ไม่เยอะนะทุกคน เพราะว่าปล่อยไม่ได้แพงแล้ว <laughs> นะคะ ก็ถ้าถูกกว่านี้มันก็ไม่ใช่ Twilly Hermes แล้วแหละนะคะ ถ้าเกิดใครชอบก็ติดต่อมาได้ เดี๋ยว F ทิ้งไลน์ไว้ที่ description box ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวทิ้งไลน์ไว้ให้นะ ใช้เป็นวิธี ไลน์มาดีกว่านะทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดใน IG อ่ะ ถ้า inbox มาอย่างเงี้ยบางทีเห็นบ้างไม่เห็นบ้างอ่ะมันเตือนบ้างไม่เตือนบ้างอะไรเงี้ยเอฟก็เลยกลัวหลุดนะ ฉะนั้นใช้วิธีไลน์มานะคะ เดี๋ยวขึ้นไลน์มาให้ นี่เป็นไลน์นี้นะ FF153 ชิ้นแรก Hermes Twilly 2,900 บาทส่งฟรีนะคะ ชิ้นที่ 2 เป็นชิ้นที่เอฟเก็บสะสมทุกคน แต่ตอนหลังอ่ะรู้สึกว่าแบบไม่ได้ใช้แล้วก็ขายไปเถอะอะไรเงี้ย เพราะว่าคิดว่าไม่น่าจะได้ใช้แล้วนะคะนี่จะเป็นตัวนี้ นี่เป็น LV Agenda นะคะไซส์ PM ก็คือไซส์เล็กนะ เป็นในลาย Multi Color นะคะ ก็ ตัว cowhide เนี่ยจะให้ดูสี cowhide ก่อนจะประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ คือไม่ได้ขาวมากแล้วก็ไม่ได้เข้มเกินไป ก็จะอยู่ประมาณแบบน้ำผึ้งน้ำผึ้งอ่ะทุกคนนะคะ อยู่ใกล้ๆอันนี้มันอาจจะขาวความเป็นจริงนิดนึงนะ ก็ตัว pattern ลายเนี่ยไม่ได้มีแบบไม่มีถลอกเลยเอาจริงเอฟได้มาแบบ สภาพดีมากแม่ดูดิไม่ถลอกเลยเลยแบบเลย <laughs> เนี่ยเอาให้ดูอ่ะเนี่ย เห็นป้า เนี่ยลายชัดสวย ชัดโคตรสวยนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นลายโซนพาสเทลที่เอฟชอบนะอีตรงเนี้ยเอฟก็เลยซื้อมานะคะ แล้วก็ขอบมุมก็ยังโอเคอยู่ ยาแนวยังแบบ ยังมีความเป็นสีแดงอยู่ มันอาจจะเข้มกว่าในกล้องนิดนึงนะคะ กระดุมแป๊กก็ยังแน่น นี่ ให้ฟัง ยังแน่นอยู่นะ แล้วก็ด้านในไม่ได้มาพร้อมไส้นะทุกคน เพราะว่าไส้เนี่ยที่เอฟเคยใช้เนี่ยเป็นไส้ที่เอฟซื้อจาก B2S ทุกคนไปซื้อจาก B2S ได้หรือว่าสั่งจาก Shopee ก็ได้เขาก็มีขายนะคะ นี่ด้านในก็จะเป็นแบบนี้สะอาดดีนะ มีริ้วรอยนิดหน่อยแบบมีรอยดำนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดเดี๋ยว ถ้าเกิดสมมติว่าลงคลิปแล้วมีใครสนใจเนี่ยก็ contact F มานะคะ เดี๋ยว F ถ่ายรูปเพิ่มเติมให้น้องจะมาพร้อมการ์ด นี่การ์ดเล็กนะ ไม่มีถุงผ้านะคะ ทุกคนมาแค่นี้เพราะว่าน้องค่อนข้างเป็นของที่วินเทจอะ พวกนี้มันค่อนข้างวินเทจแล้วก็ไม่ค่อยมาพร้อมกับอุปกรณ์ใดๆนะคะ ด้านในช่องพวกนี้ก็ไม่ลอกไม่เหนียวนะ ยังใช้การได้อยู่คือสภาพดีพูดง่ายๆเนี่ยไม่ลอกไม่เหนียวช่องการ์ดเหนียวไหม ไม่ลอกไม่เหนียว นะคะโอเคมากๆเลยอยากให้ใครที่แบบชอบ multicolor แล้วเอาไปใช้นะตัวสแตมป์ ก็จะเป็น LV Made in Spain นะคะน่าจะไม่เห็นนะมีรอยกดตรงนี้นิดนึงนะคะก็คือรวมๆสภาพสวยอะทุกคนสภาพแบบหาได้ยากในตลาดตอนนี้ <laughs> นะก็ไม่รู้ตอนแรกกะว่าจะเก็บแต่ว่าเนื่องจากเอฟไม่ค่อยได้ใช้เนี่ยเขาไฮสีประมาณตอนนี้นะคะนี่ประมาณนี้นะ ก็ตอนหลังคือไม่ค่อยได้ใช้เลยเพราะว่าตอนหลังเอฟไม่ได้พกตัว Agenda เลยแล้วก็มีรอยน้ำตรงนี้นิดนึงเห็นปะมันจะเข้มขึ้นเป็นวงนิดนึงนะคะแค่นั้นเองนะรวมๆคือสวยเลยนะถือไปก็ยังชิคๆอยู่ นะก็ตัวนี้ไม่ได้มาพร้อมกับอะไรมีตัวนี้แล้วก็ตัวการ์ดนะคะถ้าเกิดสมมติว่าไส้เนี่ยสามารถไปซื้อตาม B2S หรือว่าใน Shopee ก็ได้นะคะเป็นไซส์ขนาดน่าจะ A6 นะถ้าจำไม่ผิด ทุกคนลองถามที่ร้านที่ซื้อแล้วกันนะคะว่าตัวนี้ใส่ไซส์อะไรน่าจะ A6 นะ นะคะตัวนี้ขอขายราคาน่ารัก <laughs> เห็นคนอื่นเขาขายกันแบบ 6-7 พันเด้ออ่ะตัวนี้เอฟขอขายอยู่ที่ 4,500 บาทนะคะทุกคนก็ ถือว่าโอเคแหละเพราะว่าในความเอี่ยมของน้องอ่ะเอี่ยมมากเลยเอาจริงให้เอาไปใช้ต่อแบบชิคๆได้นะคะก็ติดต่อมาได้นะเหมือนกันลดได้ไม่เยอะนะทุกคนเพราะว่าไม่ได้ปล่อยแพงแล้ว <laughs> ขอจดราคาก่อน เดี๋ยวลืม ว่าพูดอะไรไปบ้างนะ ชิ้นต่อไปก็เป็นชิ้นที่เหมือนกัน F เก็บสะสมนะคะเราไม่ได้ใช้เลยแบบเลยอ่ะจนลืมว่ามีมันอยู่อ่ะ <laughs> วันนั้นน่ะไปหยิบอันเนี้ยแล้วถึงได้เห็นว่ามีอีคนนี้อยู่ด้วยนั่นก็คือน้องlouisvuittonนะคะเป็น card holder นะเป็นlouisvuitton at Comme des Garçons นี่เป็นแบบ limited คือมันจะเป็นของที่เขาแบบ แจกในงานที่เขา collab กันนะคะทุกคนแต่ว่ามันจะเป็นของที่เอฟได้มาคือเอฟซื้อมาอีกทีอ่ะ คือเอฟก็ไม่ได้เป็น VIP ไปร่วมงานเขาหรอกนะก็จะเป็น card holder แบบนี้ด้านหน้าก็จะเขียน louisvuitton at Comme des Garçons แบบนี้เป็นปั๊มเข้าไปนะคะก็สวยงามแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีสแตมป์ LV Paris นะ ด้านหลังก็จะมีรอยน้ำนิดหน่อยเนื่องจากตัวเนี้ยต้องบอกก่อนว่าตัวนี้มันเป็น cowhide เป็นหนัง cowhide ทั้งอันนะคะก็ถ้าใครเอาไปใช้ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงแต่ว่า แนะนำว่าอยากให้เป็นแบบเก็บสะสมมากกว่านะคะด้านหลังก็จะมีรอยน้ำแบบนี้นิดนึงนะสีจริงๆของน้องก็ประมาณ เนี้ยเนี่ยประมาณนี้นะคะสีประมาณนี้กำลังสวยนะ นะคะด้านในก็ เป็น cowhide ปกติอ่ะเนี่ย เป็น cowhide ปกติใส่ card ได้ประมาณแบบใส่ card <laughs> ดัดจริต <laughs> ใส่การ์ดได้ประมาณแบบ3ใบ4ใบอ่ะถ้ายืดๆหน่อยก็น่าจะได้4ใบแต่ว่าตอนที่เอฟเคยลองเอามาใช้อ่ะเอฟใส่3ใบเอฟก็รู้สึกว่าแบบมันแน่นไปแล้วสงสารน้องนะคะหลังจากนั้นก็แบบเก็บยาวนะไม่เคยได้ใช้เลยนะคะก็เอามาขายนะเป็น louisvuitton at Comme des Garçons Limited นะคะหายากก็เสียดายเหมือนกันแหละแต่ก็ช่างมันเถอะของนอกกายเราไม่ได้ใช้นะให้ท่านไหนที่พร้อมเอาไปใช้พร้อมเอาไปเก็บเนี่ยก็เอาไปเก็บรักษาได้มากกว่านะอันนี้เอฟขอขายอยู่ที่ 3,900 บาทนะคะทุกคนอันนี้ไม่ได้มีอุปกรณ์มาใดๆนะคะก็มีแค่ตัวน้องนะแต่ก็เหมือนเดิมเดี๋ยวเอฟส่งฟรีให้นะคะ 3,900 บาทติดต่อมานะ ชิ้นต่อไปเป็นชิ้นที่แบบ ลังเลมากเลยอะแต่ว่าเนื่องจากอย่างที่บอกใช้เงินเยอะ แล้วต้องเล่าก่อนว่าตอนแรกที่ซื้อน้องอะ เดี๋ยวแกะเดี๋ยวให้ดูก่อนละกัน <laughs> เนี่ยชอบงงว่าฉันจะพูดก่อนหรือฉันจะโชว์ของก่อนเนี่ยชอบงงอย่างเงี้ยอะให้ดูก่อนว่ามันคืออะไรมันคือน้องคนนี้นี่น้อง Dior นะคะซึ่งน้องก็คือต้องค่อยๆจับเดี๋ยวเป็นรอยนิ้วมือ ขี้เกียจเช็ดบ่อยๆนะ ก็คือน้อง Lady Dior Nano Pouch นะคะที่เอฟเพิ่งซื้อมาเมื่อต้นปีอะทุกคน ขายนะน้องจะมาแบบเดี๋ยวค่อยมา อธิบายอุปกรณ์นะคะก็มาอธิบายสภาพน้องก่อนน้องเป็น like new เนื่องจากเอฟใช้ไปไม่กี่ครั้งนะคะก็ให้ดูสภาพรวมๆก่อนนี่ด้านหน้าไม่มีริ้วรอยใดๆคือด้านนอกอ่ะใหม่เอี่ยมแบบ 100% อ่ะเนี่ยด้านหลังนะก็แล้วก็ตัวห่วงตัวนี้ยังไม่เคยใช้ฉะนั้นยังไม่ยืดยังไม่ใดๆทั้งสิ้นนะคะแล้วด้านข้างแบบนี้ นะนี่แบบนี้นะคะแล้วก็ด้านล่างนะด้านล่างคือมันต้องแบบมันต้องดุนๆออกมาอย่างเงี้ยคือพอเราใส่ของปุ๊บอ่ะมันยื่นออกมาเลยทุกคนมันไม่สามารถแบบทำอะไรได้ <laughs> มันเป็นของมันแบบนี้นะคะไม่ใช่ว่าแบบเอฟใส่ของเยอะแล้วแบบเป็นตำหนินะเพราะว่าด้านในอ่ะเอฟใส่ organizer แล้วด้วยนะมันก็ยังเป็นอยู่ก็ฉะนั้นก็ตามนั้น นี่ตรงนี้ก็ยังไม่มีริ้วรอยแต่ว่าสติกเกอร์ตัวแม่เหล็กอ่ะมันหลุดไปแล้วนะคะก็แม่เหล็กอาจจะมีรอยขนแมวนิดๆหน่อยๆนะซึ่งมันเป็นเรื่องปกติเพราะว่าแม่เหล็กมันต้องกระทบกันใช่ไหมนะคะมันก็จะแบบนิดๆหน่อยๆนะคะฝาด้านบนก็ใหม่เอี่ยมไม่ได้มีรอยใดๆเนี่ยหนังกับสะท้อนกับแสงก็ยังไม่เห็นรอยนะ แล้วก็น้องจะมาพร้อมกับตัวโซ่กับตัว charm Dior เดฟเอาให้ดูอีกทีนะให้ดูข้างในก่อนข้างในเอฟก็จะแถมไปพร้อมกับตัว จัดระเบียบสมอก้าเลยนะคะแนะนำให้ใช้คู่กันเพราะว่าจะช่วยเรื่องของริ้วรอยด้านในนะเพราะด้านในน้องบุด้วยหนังนะคะเดี๋ยวออกมาให้ ตัวนี้ก็จะแถมไปด้วยเลยเนี่ยน่ารักดูดิสีชมพู Baby pink สุดๆนะคะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นี่นะคะ มีช่องใส่การ์ด2ช่องนะ แล้วก็มันจะมีจุดหนึ่งอะคือทุกคนเห็นตรงนี้ปะเนี่ยเนี่ย ตรงปลายนิ้วเอฟเนี่ย มันจะเป็นรอยกด น่าจะเป็นตอนที่ก่อนที่เอฟได้ organizer มาแล้วเอฟแบบใส่นู่นใส่นี่อ่ะแล้วมันมีรอยกด นั่นคือเหตุผลที่เอฟอยากให้ทุกคนเอา organizer ไปแล้วเอาไปใส่ด้วยนะ เพราะว่าน้องแบบด้านในมันเป็นหนังแล้มอ่ะ แล้วมันจะค่อนข้างบอบบางนิดนึงนะคะ ก็จะมีรอยกด1รอยเป็นตำหนินะคะ อันนี้บอกเลยว่าตรงนี้คือตำหนิ1รอยนะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ นี่ก็จะไม่มีอะไรนะ เป็นแบบบุด้วยหนังทั้งหมดนะคะก็ประมาณนี้ จริงๆอ่ะใบเนี้ยในคลิปที่เอฟรีวิวไปเมื่อคลิปก่อนอ่ะน่าจะลงก่อนอันนี้แหละทุกคนจะได้รู้ข้อดีข้อเสียเนาะ ในนั้นอ่ะเอฟยังบอกอยู่เลยว่าแบบยังไม่อยากขาย <laughs> แต่ว่าเนื่องจากแบบว่าผิดแผนไปเยอะโรหลงโรเล็กก็มา <laughs> แล้วอันเนี้ยตอนซื้อน้องคนเนี้ยยังไม่ได้วางแผนว่าจะซื้อ Lady Dior ทุกคน แล้วพอซื้อมาแป๊บเดียว ก็ไปได้น้อง Lady Dior ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นแบบตัวตายตัวแทนกันอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าขายตัวนี้ดีกว่านะคะ ก็น้องมาพร้อมกับชาม นี่ชาม Dior แบบอยู่ดีมีสุขอ่ะมีริ้วรอยนิดเดียว นิดหน่อยนะคะ เนื่องจากว่ามันแบบมันอย่างเงี้ยทุกคนเข้าใจใช่ปะ มันต้องเป็นรอยอ่ะถ้ามันไม่เป็นรอยคือการไม่เคยได้ใช้งานเลยนะคะ แต่ว่าเอฟก็ขายถูกกว่าหน้าบิน ขายถูกกว่าในช็อปกว่ามือหนึ่งนะแล้วก็โซ่เนี่ย ก็ตามปกตินะ โซ่โอเค เดี๋ยวก่อนนะ ดูก่อน ตัวหัวของโซ่เนี่ยก็ยังแบบ ยังดีอยู่ ไม่ได้มีแบบรอย scratch หรืออะไรใดๆ ตัวโซ่ก็ยังใหม่สวยงามแบบนี้นะคะ ก็ใช้น้อยอ่ะเอฟใช้น้องคนนี้ไปประมาณแบบ 3-4 ครั้งเองมั้ง นะคะ ก็ นี่ประมาณนี้น้องก็จะมาพร้อมกับอุปกรณ์แบบเมื่อกี้นะ มีถุงตัวนี้เอาไว้ใส่ชามกับใส่สายโซ่ มีตัวจัดระเบียบสมอก้านะคะ มีตัว ถุงผ้าของน้องนะ แล้วก็ตัวผ้าอ้อมนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับถุงกระดาษกับกล่องจากช็อปเหมือนตอนที่ F unboxing เลยทุกคน มีกระดาษห่อตัวนี้ด้วยนี่ เดี๋ยวแกะให้ดูนะคะ คือจะให้ไปแบบนี้เลยแหละ แต่ว่าตัวเนี้ยใบเสร็จอ่ะจะไม่มีนะคะ ใบเสร็จตัวจริงอ่ะไม่มีนะ เป็นใบเสร็จก๊อปปี้นะคะ เดี๋ยวเอฟปริ้นแล้วก็ส่งให้นะ ก็จะมาพร้อมกล่องนี่แบบนี้ที่เอฟได้มานะคะ ก็ได้มาแบบไหนก็ให้แบบนั้นเลย แล้วก็ บัตรเครดิตนี่ <laughs> ตัวสลิปบัตรคงไม่ต้องให้เนาะ <laughs> นะคะยังมีกระดาษที่เขาดันมาอะไรเนี่ยนะคะ ก็ด้านในเป็นแบบนี้นี่ แล้วก็มาพร้อมกับการ์ดนะ การ์ดตัวนี้ Dior 32 นะคะ แล้วก็การ์ดแบบนี้นะ คือเขาเป็น small leather goods อะทุกคน เป็นเครื่องหนังชิ้นเล็ก เขาจะไม่ได้มาพร้อมกับการ์ดตัวที่ปั๊มปี ปั๊มสถานที่ซื้ออะไรเงี้ย ไม่ใช่นะคะ ก็แล้วก็ตัวที่เขาแบบใส่มาตอนแบบป้องกันด้านในอ่ะ ดันด้านใน ตัวนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ ให้ไปด้วย นะ ประมาณนี้ก็คืออุปกรณ์ครบๆนั่นแหละ full set นะคะแต่ว่าเป็นใบเสร็จ copy นะก็ต้องแจ้งก่อนว่าเป็นใบเสร็จ copy เดี๋ยวดราม่า <laughs> เขาเห็นเขาเถียงกันอยู่ในกลุ่มอะว่าแบบ full set ต้องมีอะไรบ้าง <laughs> เราก็บอกก่อนว่าเป็น full set ใบเสร็จ copy นะคะออกช็อปมาเมื่อเดือนมกรากลางๆมกราแป๊บเดียวเองอะ2เดือน3เดือนนะคะก็น้องคนนี้ถ้าเกิดใครสนใจนะ F ขายอยู่ที่คือตอนนั้น F ซื้อมา 35,500 บาทนะคะระยะเวลานิดเดียวอ่ะแต่เข้าใจแหละมันก็ต้องขาดทุนกับมันนะเนาะน้องไม่ใช่ Chanel ที่แบบจะได้กำไรนะคะก็ F ปล่อยอยู่ที่ 29,900 บาทนะคะทุกคนก็ลดได้นิดหน่อยสงสาร F เถอะแค่นี้ก็ขาดทุน 5-6 พันแล้วแม่ <laughs> ให้ F ไปทำทุนจะได้มีของมา unboxing ต่อนี่มี plan ต่อไปแล้วเนี่ย <laughs> มี plan ต่อไปแล้วนะคะก็ถ้าเกิดใครชอบใบนี้ติดต่อมาได้นะ29,900นะคะก็เดี๋ยวเหมือนเดิมส่งฟรีถ้าเกิดอยู่ใกล้เดี๋ยวส่งแมสให้นะ นะคะ ทีนี้หมดกับรายการของ F แล้วต่อไปเป็นรายการของรุ่นพี่ F เองนะคะเริ่มจากน่ารักน่ารักก็คือนี่แซงโลฮง เป็น card holder นะคะ เป็น card holder ก็จะมาพร้อมกับเมื่อกี้ก็มีคือมีกล่องเนาะแล้วก็มีถุงผ้า นะคะแล้วก็มีตัวการ์ดแล้วก็การ์ดเล็กของเขา นี่เดี๋ยวให้ดูก่อน มาพร้อมการ์ดที่เป็นรหัส นู่นนี่นั่นนะคะแล้วก็การ์ดเล็กนะ แล้วก็มี book เนี่ยมีอย่างเงี้ย เนี่ยมี book 2เล่มมีกระดาษการ์ด certificate อะไรสักอย่างนี่แหละอีก1อันแล้วก็การ์ดนี่นะ แบบนี้มาพร้อมกับอยู่ในซองแบบนี้นะคะเก็บไว้เดี๋ยวเอฟใส่ไว้ให้เลยนะ ก็อันนี้เป็นอันที่นี่แบบนี้เก็บไว้นะ เป็นอันที่รุ่นพี่เอฟแจ้งว่าไม่เคยได้ใช้งานเลยซึ่งเอฟพอเอฟเอามาดูก็น่าจะไม่ได้ใช้งานจริงแหละ <laughs> เพราะว่าน้องใหม่มากเดี๋ยวให้ดูนี่เป็นโอ้ยน้องไม่ออกน้องไม่อยากไปนี่ เป็น card holder ตัวหนังคาเวียนะคะของยิปแซงนะก็ เป็นสีเบจนะคะเบจแบบ เบจ Chanel อ่ะเป็นเบจ Chanel แล้วก็มากับอะไหล่ทองนะคะก็ให้ดูก่อนนี่สภาพแบบไม่เคยได้ใช้งานดูจากความตึงของหนังอะไม่มีการยืดใดๆทั้งสิ้น นะคะแล้วก็ด้านข้างนี้เขาไม่ได้เป็นแบบอ๋อมียาแนวนิดนึงแต่ว่ายาแนวก็คือใหม่เลยนี่ให้ดู ยาแนวใหม่เลยนะคะแล้วก็ขอบมุมก็โอเคเลยไม่ได้มีตำหนิใดๆนะคะนี่ ขอบมุมแบบดีอ่ะคือไม่ได้ใช้งานจริงๆอ่ะนะนี่แบบนี้ด้านในน้องก็ยังมากับตัวนี้อยู่ ตัวการ์ดที่เขาแบบไอ้นี่ให้อ่ะ เนี่ยไอ้การ์ดที่เขาเสียบมาให้นะคะแล้วก็ด้านในก็จะมีสแตมป์ แซงโลคองนะ ปารีสนะคะ นี่แบบนี้นะ Like new ไม่อยากแหกเยอะ <laughs> คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ like new สิ เรียกว่า kept unused เลยดีกว่านะคะ เพราะว่าอันนี้ไม่ได้ใช้งานเลยประมาณนี้นะ น้องมาพร้อมอุปกรณ์ครบๆไม่มีใบเสร็จนะคะ ก็กล่องถุงผ้าการ์ดต่างๆ นานา แล้วก็ตัวน้องเองนะคะ ตัวนี้ขอขายอยู่ที่ขออนุญาตดูราคาไปด้วย <laughs> ตอนแรกตั้งราคาแล้วก็แบบกลัวลืมไง ตัวนี้ขอขายที่ 7,900 บาทนะคะทุกคนก็ใหม่เอี่ยมอ่ะเหมือนได้ของใหม่เลยอ่ะนะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะสำหรับตัวนี้นะ เหมือนเดิมส่งฟรีนะคะ อย่าต่อแรงนะ จะมาต่อแบบอ๋อ7,000ได้ไหมอะไรเงี้ย <laughs> อย่าเลยนะ <laughs> เพราะว่าแบบไม่ได้ปล่อยแพงแล้วทุกคนแล้วแบบมูลค่ามันไม่ได้เยอะขนาดนั้น อีกตัวหนึ่งก็คือนี่ น้องมาให้ดูก่อนว่าน้องมาพร้อมกับถุงเป็น gucci เข็มขัด gucci เดี๋ยว นี่น้องมาพร้อมกับถุงผ้าแบบนี้ แล้วก็เป็นถุงกระดาษที่ไม่เคยได้รับการแกะออกจาก พลาสติก คิดว่ารุ่น PF น่าจะ pre-order มาแล้วเขาน่าจะแพ็คส่งมาแบบนี้ แล้วก็รุ่น PF ก็คือไม่เคยแกะเลย <laughs> อันเนี้ยถุงเนี้ยไม่เคยแกะเลยตอนเอฟได้ไหมก็แบบนี่มันคืออะไรหรอ นะคะ ให้ดูก่อนเป็นตัวเข็มขัด gucci รุ่นฮิตอ่ะ GG อ่ะ GUCCI Belt อ่ะ งูมันเลื้อยมาที่เอวอ่ะ นะคะ ก็นี่เนาะเป็นตัว GG แบบนี้ อันนี้มันกลับหัวนะคะ ก็ตัวนี้ไซส์อะไรเดี๋ยวขอดูก่อน ตัวนี้นะคะมากับไซส์ 80 นะคะ 80/32 นะ ก็เป็นไซส์ปกติของที่ผู้หญิงใส่กันนะนะคะ ก็น่าจะได้แบบเอวแบบ 28 ถึง 30 อะไรประมาณนี้แหละลอง research ดูก่อนนะคะ ว่าตัวเองใส่ไซส์อะไรจะได้พอดีนะ ตัวนี้ไซส์ 18ทับไซส์ 80 โอ้ยไซส์ 18 ใครใส่เหรอไซส์ 18 ไซส์ 80/32 นะคะ ก็สภาพของอันนี้โดยรวมคือมีการใช้งานเกิดขึ้นนะคะ อันนี้ไม่ได้ kept unused นะทุกคน เป็น use นะ แต่ว่าก็ค่อนข้าง like new เนี่ยตัวรูก็จะมีการแบบใช้งาน มีริ้วรอยขูดกับไอตัวแบบตัวสลักเนี่ยนิดหน่อยนะคะ แบบนี้นะ ให้ดูชัดๆนะ เห็นปะแบบนี้ คือไม่ได้แบบว้าวอ่ะ <laughs> ไม่ได้แบบว้าวใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ขนาดนั้นนะคะ ก็มีริ้วรอยตามการใช้งานนะนะคะ เดี๋ยวเอฟดูรวมๆก่อน นอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรแบบรุนแรงนะ แล้วก็ ตรงตัวห่วงเนี่ยก็จะมีแบบ นิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวเอฟถ่ายรูปส่งให้นะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ปล่อยแพงมากนะ ตัวหัว GG เนี่ย ก็ยังใหม่อยู่เด้อ มีแบบมีตรงเนี้ยไม่รู้ว่ามันเป็นปกติหรือว่ามันเป็น ตำหนิเอฟไม่แน่ใจเหมือนกันไม่เคยใช้เข็มขัด gucci มีตรงเนี้ยที่มันเป็นแบบเข้มขึ้นมานิดนึงเดี๋ยวรวมๆคือเดี๋ยวถ่ายรูปให้ นะคะ ด้านหลังก็ ตัวหัวก็ยังใหม่อยู่นะคะ มีตรงเนี้ยไอตัว สายที่เขาดึงให้เนี่ย ดึงแบบรั้งตัวห่วงไว้ให้เนี่ย ก็จะมีย่นๆนิดหน่อยนะ ก็ประมาณนี้รวมๆเอฟคิดว่าน่าจะประมาณแบบ 90% น่ะ คือใส่แล้วยังสวย แต่ถ้ามองใกล้ๆก็อาจจะเจอตำหนิบ้างนู่นนี่นั่นนิดๆหน่อยๆตามการใช้งาน คือของมีการใช้งานเกิดขึ้นนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับ เข็มขัดถุงผ้า แล้วก็ถุงที่ไม่เคยแกะเลย <laughs> อันเนี้ยถุงเนี่ย like new จริง <laughs> นะ เข็มขัดตัวนี้ขอปล่อยที่ 9,900 บาทนะคะ ไซส์ 80/32 นะ 9,900 บาทก็ติดต่อมาได้เหมือนกัน ลดได้นิดหน่อยนะ เดี๋ยวส่งฟรีให้นะทุกคน นะคะ อีกอันนึงอันสุดท้ายนะ ก็เป็นนี่louisvuitton นะคะ อันเนี้ยเป็นแบบเท่าที่ดูนะ เป็นเหมือนแบบ kept unused เลยอะเหมือนไม่เคยใช้ นี่ แบบนี้เป็นมีถุงหลุยด้วย มากับพร้อมกับกล่องถุง แล้วก็มากับการ์ดเล็ก นะคะ แบบนี้การ์ดเล็กนะ มาดูกันว่าด้านในเป็นอะไร เป็นเข็มขัดนั่นแหละ จะกักทำไมเนี่ย ไม่ใช่คลิป unboxing <laughs> จะกักทำไมงงตัวเอง เป็นนี่เข็มขัด โอ้ย LV Initial นะคะ ก็เป็นตัวเข็มขัดหัว LV นะคะ ในตัวหนังไทก้าสีดำนะคะ ซึ่งหัวเขาก็จะทำเป็นแบบลายไทก้าด้วย อันเนี้ยมันเหมือนเป็นแบบ เนี่ยตรงเนี้ยทุกคน ที่จะเห็นเนี่ย คือมันไม่ได้เป็นตำหนิอะเหมือนแบบมันน่าจะมาจากช็อปเลยอะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นรอยสะกิดแบบข่วนอะแต่มันเป็นแบบ เป็นลักษณะเหมือนหนังมันนูนขึ้นมามากกว่าด้านข้างอะเข้าใจใช่ปะ เนี่ยอันเนี้ยนะคะก็ F ถือเป็นตำหนิให้แล้วกันเนาะแจ้งเป็นตำหนิไปเลยแล้วกัน เพราะว่ามันไม่ได้เรียบเนียนนะ นี่นอกนั้นตัวสายก็คือแบบ ใหม่อ่ะทุกคนดูความเนียน มีจุดนั้นจุดเดียวจริงๆนะคะ แล้วก็สิ่งที่ F บอกว่าน่าจะเป็น kept unused คืออะไร คือรูไม่เคยใช้เลยแม่ดูดิ ตรงรูไม่เคยมีการ <laughs> ขูดขีดใดๆฮัลโหล ซื้อน้องมาทำไมเธอจะไม่ใช้ <laughs> ตัวนี้เนื่องจากมันมี date code นะคะ ตัวอื่น F ไม่แน่ใจวันที่ซื้อนะ ตัวนี้ date code ปี 2018 นะคะ แล้วก็ไซส์เป็นไซส์ 85/34 นะคะ ก็เป็นไซส์ผู้ชายน่าจะประมาณแบบ เอวประมาณ 30 32 อะไรเงี้ยน่าจะใส่ได้ ลองเทียบไซส์ดูก่อนนะคะ ก่อนที่จะซื้อไปลองเทียบไซส์ดูก่อนว่าตัวเองใส่ไซส์ไหน ตัวนี้ 85/34 นะคะ ก็แล้วก็ด้านหลังของ buckle เนี่ย เดี๋ยว เนื่องจากน้องยาว นี่ด้านหลังของ buckle ก็คือใหม่อ่ะทุกคนฮัลโหลใหม่ ใหม่เลยอันเนี้ย นะมีจุดเดียวที่คิดว่ามันน่าจะเป็น defect มาจาก shop แล้วตอนซื้อพี่เขาน่าจะไม่เห็นก็คือไอ้อันเนี้ยแหละ เนี่ยพออยู่ในไฟมันชัดนะทุกคนแต่ว่าพออยู่ในอุ๊ยเอาน้องจะเหวี่ยงทำไมเนี่ยพออยู่ตรงหน้า F เนี่ยไม่ชัด ใช่แทบจะไม่เห็นเลยไม่แปลกหรอกที่เขาจะไม่เห็นนะพออยู่ไฟแล้วเห็นชัดนะคะก็ like new เดี๋ยว F ดูยาแนวให้ก่อนนะทุกคน ยาแนวยังดีจับแล้วแบบเหนียวไหมไม่เหนียว ยังดีนะหลุยต้องดูยาแนวด้วยนะ <laughs> บางทีมีแบบยาแนวเหนียวแบบงงนะ ของเป็นหมื่น 2-3 หมื่นเนี่ย นะคะก็อันนี้โอเคสวยดี ยาแนวไม่มีเหนียวไม่มีอะไรเลยนะโอเคนะคะตัวนี้มาพร้อมกับกล่องนะคะถุงผ้าแล้วก็ตัวการ์ดเล็กนะคะอย่างที่เอฟบอกนะ like new ไซส์ 85/34 แบบนี้นะคะเป็น initial นะหนัง Taiga เป็นหนังเลยนะอันเนี้ยก็ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นรุ่นหนังที่ไม่ใช่ canvas นะคะก็จริงๆตอนซื้อก็จะมีมูลค่ามากกว่ารุ่น canvas ปกติอีกนิดนึงนะ ตัวนี้ขอปล่อยอยู่ที่ 12,500 บาทนะคะทุกคนเหมือนเดิมส่งฟรีนะแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าใครชอบใส่ได้มาเอาไปนะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคนหมดยังหมดแล้วช่วยกันอุดหนุนด้วยเด้อ <laughs> จะได้มีแรงในการ unboxing ต่อไปเนี่ยเริ่มแล้ว <laughs> นะก็ถ้าเกิดใครชอบนะคะก็ติดต่อมาที่ Line F นะ Line FF153 นะคะทุกคนแล้วก็เหมือนเดิม F ส่งให้ฟรีนะคะลดได้นิดหน่อยแล้วก็ F ขออนุญาตให้สิทธิ์กับคนที่ พร้อมโอนแล้วก็ไม่ต่อราคาก่อนนะคะก็มันจะมีบางครั้งที่แบบต่อราคา F เสร็จแล้วแล้วแบบ ไม่ได้พร้อมโอนต้องรอนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่งแบบมันไม่ใช่นะนะคะก็ในการขายของตามปกติเนี่ยเขาก็จะให้คนพร้อมโอนก่อนเอฟก็ขออนุญาตยึดตามนั้นเหมือนกันเนาะจะได้ไม่ดราม่านะคะแล้วก็ถ้าเกิดคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยละกัน <laughs> คลิปขายของก็ต้องกดไลค์กดไลค์ทุกคลิปเลยนะคะอย่าลืมนะอย่ากด dislike นะเสียกำลังใจ <laughs> นะไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะ อ๋อเพิ่มเติมอีกนิดนึงคือ F จะอัปเดต status ไว้ที่ description box นะคะว่าอันไหนขายแล้วหรืออันไหนยังอยู่นะเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ